วิธีการ อัปเดต Patch และ IP เปลี่ยนจะทำยังไง ก็มาถึงนะครับ ดูก่อน เนาะดู 3 ตัวหลักนี้ก่อน รายชื่อผู้เล่นจะยังคงค้างอยู่ให้กด save เสร็จแล้วกด shutdown โอเค stop server stop server หมดแล้ว เสร็จแล้วกดออกตรงนี้ อย่ากดกระบะนะครับ กดออกตรงนี้ ตรงนี้ กด save account ครั้งที่ 2 กด shutdown แล้วกดออก นะครับ ต่อไปเปิดตัว Tag Manager ขึ้นมานะครับ ค้นหาเซิร์ฟเวอร์ Diablo ที่รันเอาไว้ กดปิด นะครับ เสร็จแล้วมาที่ ตัวนี้ เปิดจาก ตัวนี้ Open File Location เปิดมาปั๊บจะได้ไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้ว มาตรง Patch ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ อันนี้จะลง ของวันที่ 25 เดือน 3 นะครับ ก็ Copy มา เสร็จแล้วก็วาง ปั๊บจะมาอยู่ข้างล่าง อันนี้อันเก่า อันนี้ patch เก่า อันนี้ patch ใหม่ แล้วก็ทำการลบ patch เก่าออก แล้วก็ rename patch ใหม่ เพียงเท่านี้ก็จะได้ patch ใหม่ให้กับตัวเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้วครับ ต่อมา IP ยังเปลี่ยนอยู่ นะครับ เข้าตรงนี้ แป๊บหนึ่งออกก่อน เนาะ เข้ามานี้ เข้าที่เว็บ Can you see me นะครับ จะได้ IP จริง กดคุม Copy เสร็จแล้ว เข้าไปที่ตัวนี้ กด Open Locate นะครับ เข้าไฟล์ con จะเปลี่ยนแค่ 2 ตัวคือตัวนี้กับตัว bnet นะครับ address transaction นะครับ จะเปลี่ยนทั้งหมด 3 อันนะครับ อันแรกหัวข้อ Game Transaction นะครับ เปลี่ยนครั้งที่ 1 คุมให้พอดีแล้วก็กด Ctrl V นะครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ 2 4กดวางนะครับ หัวข้อที่ 3 แล้วก็หมดแล้ว แล้วกดออก save ต่อมาไฟล์ bnet เลื่อนลงมานะครับ ประมาณนี้ หัวข้อ tagging server นะครับ เปลี่ยนอันหน้านะครับ เสร็จแล้วกดออก ต่อมา นำไฟล์ register ip หรือว่าไฟล์ d2 tps นะครับ คุมให้อยู่ในฟันหนูนะ แล้วก็วาง ออก save ต่อมามาที่ share drive นะครับ ลบอันเก่าออก และอัปโหลดไฟล์ใหม่เข้าไป เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นสามารถ ดาวน์โหลดตัวนี้ของเราเข้าไปได้ นะครับ เพียงเท่านี้คนอื่นก็สามารถอัพ patch ได้ อัพตัว D2 DBS ได้นะครับ หลังจากนั้น ก็จะมา run เซิร์ฟเวอร์ รอ 1-2 วินะครับ เสร็จแล้วก็ run ด้วยตัวนี้ ตามมานี้ สังเกตตรงนี้จะลงท้ายด้วย 2835 แปลว่าเซิร์ฟเวอร์ว่างนะครับ สุดท้ายเมื่อเราสตาร์ทจะขึ้นบอกว่า 0 of 100 นะครับ ก็คือสร้างได้ 100 ห้อง นะครับ แล้วเก็บลง ก็เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการ อัปเดต Patch แล้วก็เปลี่ยน IP นะครับ